ก็ขอสวัสดียามเช้านะครับโรงสนามทหารพราน223นะครับ ตอนนี้ก็มีพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ พี่ทหารนะครับรวมถึงศิลปินดังนะครับ พี่เสถียรทำมือนะครับ วันนี้ก็ได้มามอบ พระอาจารย์ราวี วัดโนนกุดหล่มนะครับ ท่านก็ได้พระคุณเจ้าท่านก็ได้มาร่วมบริจาคสิ่งของแก่พวกเรานะครับ ตอนนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ นำเก้าอี้มานั่งบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะมาให้โอวาทนะครับ แล้วก็ กล่าวคำนะครับนะ เกี่ยวกับการมาอยู่ที่นี่นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับเฟส 3นะครับ ตอนนี้เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่พระคุณเจ้าได้มาเยี่ยมเยียนพวกเรานะครับ ให้ขวัญและกำลังใจนะครับ
ตอนนั้นเขาบ่ให้เฮาเข้าบ่เขากั้น
เฟส 3 เลยครับมาเลยครับ
บ่
คนเป็นเลย
เชิญทุกคนเลยนะครับ
บ่ คือสร้างภาพ
เดี๋ยววันนี้
อ๋อคนเป็นที่หันได้บ่
ศิลปินดังนะครับเสถียรทำมือจะมาร้องเพลงให้เราฟังนะครับสักหนึ่งเพลงนะครับนะเอาเชิญเลยครับ ตอนนี้เลยนะครับรีบๆนิดนึงครับ เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยครับ เห็นเงียบอิมซิมโยไปใส่เบิร์ดอ้อ ดีมากครับอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมานั่ง ได้นะครับนะ
ได้ครับเออใช่ครับยืนตรงนั้นได้เลยครับไม่เป็นไรครับ ตรงนั้นเลยครับสวยครับภาพสวยงาม อันนี้ชุด PPE ครับอาจารย์ PPE กันเชื้อเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวปีหน้าจะได้เป็นภูมิกับ
โอ้ย
ครับครับอาจารย์อันนี้พี่ชายครับครับเอง เพิ่งไปอบรมผู้พันมาใหม่ๆ โสดด้วยใช่ไหม
เออโสด โสดในค่าย
อันนี้ให้พระอาจารย์ท่านบพัน
อืมให้อาจารย์มา
พระอาจารย์เอาตัวนี้น้ำพระเสด็จออก ได้ไหมพระอาจารย์
มีไมค์อยู่นะครับ
ครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์ได้
ดังเลย
ให้พรพี่น้องเราหน่อย วางเลยครับได้
เปิดแล้ววะ
เปิด
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ทางเจ้าหน้าที่ทหารพราน โยมหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุข แล้วก็ญาติโยมพี่น้องผู้ มากักตัวอยู่ที่นี่ ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาส พิเศษ ที่เราได้มาแสดงออกถึงความ รักความห่วงใยความปรารถนาดีต่อกัน ในความ จะเรียกว่าเป็นความ ไม่ดีนะในส่วนที่ โรคภัยไข้เจ็บมันระบาดแล้วเราก็อาจจะเสี่ยงกับการที่จะ ติดเชื้อโรคที่จะทำให้เกิด นะความไม่ปลอดภัยในชีวิต แต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง เราก็ได้รับทราบได้รับรู้ร่วมกันว่า คนไทยเนี่ย ยังมีความรักความห่วงใยให้กัน ทุกๆฝ่ายทุกๆภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสอบต.นายกอบต.ฝ่ายหมอ ฝ่ายพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ทหารตำรวจทุกฝ่าย แม้แต่ภาคประชาชน เราก็มีความห่วงใยให้กัน ได้ช่วยเหลือกันในว่าทุกเรื่องทุกๆอย่าง จะเกิดภาวะอย่างไรคนไทยเราก็ไม่ได้ทิ้งกัน ใครช่วยอะไรได้เราก็ช่วยกัน อย่างวันนี้ ที่ได้มาวันนี้เนี่ยก็เริ่มต้นจากอาจารย์เสถียร อาจารย์เสถียรได้ไปปรึกษาได้ไปคุยให้ฟังว่ามีโครงการแบบนี้ อาจารย์ว่ายังไงอาตมาก็เห็นด้วย พวกเราก็ถือว่ายังดีอยู่อันนี้ขอโอกาสเล่าไปนิดหนึ่ง พวกเราแม้ว่าจะเสี่ยงกับความ ที่จะใกล้ชิดจะติดเชื้ออย่างไรก็แล้วแต่เรายังอยู่ในผืนแผ่นดินไทยที่มีความสงบร่มเย็น ยังมีพี่มีน้องยังมีการช่วยเหลือกันได้สะดวก บางจุดบางที่เมื่อเช้านี้ก็ยังคุยอยู่ อาตมาได้ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ทั้งฝั่งไทยฝั่งพม่า ฝั่งนั้นนี่ยิ่งลำบากมาก ยิ่งฝั่งพม่าเนี่ย ไม่มีอยู่ไม่มีกินข้าวจะกินให้มัน ครบในรอบปีนี้ก็ลำบากรายได้1 ปีไม่ถึงหมื่นคนในครอบครัว อาหารก็เพียงแค่ ต้มผักหมกับเกลือ กับหน่อไม้ในป่าบางทีก็เผือกมันเข้ามาช่วย ข้าวสารจากพงข้างนอกนี้ไปช่วยเหลือ พอบ้างไม่พอบ้างในแต่ละปี เราไปเลี้ยงอาหารนี่เล็กๆน้อยๆเนี่ย เขาจะมีความสุขมาก บางที่บางแห่งเนี่ยต้องกินผักข้าวก็ลำบากต้องกินผัก ลำบากอย่างนั้นยังไม่พอยิ่งอยู่ฝั่งทางพม่านี่ต้องหนีลูกปืนตลอด โดนฆ่าต่อหน้าโดนไล่ยิงต่อหน้า บางทีก็ต้องว่ายน้ำข้ามสารวินมาฝั่งไทย เจ้าหน้าที่ทหารบางทีผลักดันออกไป ผลักดันก็เห็นอยู่ว่าปืนอยู่ฝั่งนั้น เจ้าหน้าที่ทหารไทยบางคนก็ร้องไห้ไม่รู้จะเอาอยู่หรือจะผลักออกไป แต่ว่าเราคนไทยเนี่ยเมื่อเป็นอะไรปั๊บเราก็ช่วยเหลือกันทันทีทันเวลา ท่านอาตมาในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายเนี่ย เมื่อเห็นเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นความสงสารความเห็นใจกันมันมี แต่สิ่งหนึ่งก็อยากให้เราเข้าใจว่า เราเนี่ย จะต้องดูแลตนเองให้ดีที่สุด นะฝากญาติโยมว่า ให้เราดูแลตน ร่างกายเนี่ย ให้มันมีความสะดวกมีความปลอดภัยในการเป็นอยู่อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ความรักความสามัคคีความเป็นพี่เป็นน้อง แล้วก็อยากให้เราเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือคำสอนของศาสนาใด ทำดีก็ดีจริงทำชั่วก็ชั่วจริง รับรู้เราทราบ มันก็เป็นกันทั้งโลก หากว่า นี้ ฝากญาติโยมว่าทำใจให้เป็นปกติทำใจให้สบายสบาย อยู่กับตนเองให้มาก ให้มีความรู้สึกตัวอยู่เสมอ ทำไป ตัวถ้าใครไม่เคยทำ ทำอย่างไร ก็เราอยู่อย่างนี้ให้รู้สึกในกายในจิต เราหายใจเข้าเราก็รู้หายใจออกเราก็รู้ให้มันเป็นอยู่อย่างนี้โดยเฉพาะความ กับเนื้อกับตัวเนี่ย ให้ใจเราปลอดโปร่ง ใจเราสบายขึ้นเมื่อใจเราสบายขึ้นมันไม่กังวลมันไม่เครียด แล้วอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นบุญกุศลมันก็จะมีขึ้น ความสบายใจก็จะมีขึ้นสุขภาพก็จะพลอยดีไปตาม ให้เรามั่นใจว่าเมื่อเราตั้งใจทำคุณงามความดีอยู่ในระบบของศีลของธรรมอย่างนี้แล้ว มันจะดีขึ้นอะไรอะไรก็จะดีขึ้นสุขภาพก็จะดีขึ้น จิตใจเราก็จะเบิกบานขึ้นให้เราเข้าใจกันอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็เหมือนพี่เหมือนน้อง หยิบยื่นแบ่งปันช่วยเหลือให้กำลังใจกันเหมือนเจ้าหน้าที่ทหารดูแลพวกเราแล้วก็พี่น้องทางข้างนอก ก็คงจะมาช่วยกันตามกำลังที่จะพอทำได้ เราเข้าใจกันอยู่แล้วว่า ทุกๆคนเนี่ยก็อยู่แบบลำบาก ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะรายได้มันไม่เกิดแต่ถึงอย่างนั้น ความห่วงใยกันเนี่ย ใครมีอะไรก็บริจาคมาอย่างที่นี่แหละอย่างที่เราเห็น คนละมากคนละน้อยอาจารย์เสถียรบอกว่า คนจะบริจาคเกินพันเนี่ยไม่รับเลย สงสารเหมือนกัน ผู้ให้เนี่ยมันอยากให้ เวลาได้ให้เนี่ยมันอยากให้ให้แล้วมันมีความสุขบางทีก็ลืมตนเอง แม้แต่อาตมาจะรับบริจาคก็ต้องเตือนเสมอว่า ถ้าอยากจะทำเนี่ยให้โยมปรึกษาก่อนถ้าภรรยาอยากทำต้องถามสามีถามลูก ถ้าสามีอยากทำต้องถามภรรยาต้องถามลูก ว่าถ้าเราทำบุญอย่างนี้ช่วยเหลืออย่างนี้ครอบครัวเราจะลำบากไหม ทำเท่าที่ทำได้น้อยก็ไม่เป็นไรให้มันมาจากใจ บาทหนึ่งสลึงหนึ่งให้มันเกิดความสุข เกิดความอิ่มใจอย่าให้มันเดือดร้อนตนเอง ฉะนั้นทุกอย่างที่มีโยมแหม่มก็พยายามนึกถึงว่า ผู้หญิงมีความลำบากอย่างไรบางทีผู้ชายเราก็นึกไม่เห็น ความละเอียดอ่อนแม้มันจะของเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แต่มันกลั่นกรองมาแล้วว่าช่วยเหลือพี่น้องได้แม้ไม่มากแต่ก็บรรเทาความลำบากพอสมควร ฉะนั้นอาตมาก็ถือโอกาสนี้มาเยี่ยมด้วยจริงๆมาแต่อาจารย์เสถียรก็ได้แต่อาตมาก็คิดว่า เรามาด้วยได้เห็นภาพแล้วได้เกิดกำลังใจกับตนเองด้วยแล้วก็ให้กำลังใจกับญาติโยมว่า เรามากักตัวอย่างนี้ก็อยู่แต่กับทหารบางทีทหารอาจจะพาเราวิ่ง เฮ้อเฮ้อก็ได้ แต่เวลาพระมาก็อาจจะได้เห็นผ้าเหลืองบ้างผู้ที่มีศรัทธา บางทีก็ได้ รับพรบ้างได้รับกำลังใจบ้าง มันก็น่าจะ สบายขึ้นอย่างน้อยๆว่า3สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนกับพระศาสนาไม่ได้ห่างไกลกัน ดังนั้นเราอยู่ด้วยกันเด้อให้กำลังใจทุกคน นะก่อนที่อาจารย์เสถียรจะพูดอะไร ให้อาจารย์เสถียรพูดก่อนเนาะค่อยรับพรทีหลังเนาะ เจริญพร
นมัสการพระอาจารย์นะครับ ก็ ถือว่าเป็นผมเองก็เป็นแค่ สะพานนะฮะตัวเชื่อม ทุกบุญทุกอย่างทุกความช่วยเหลือเกิดขึ้นจากพี่น้องเรา ผมเป็นแค่คน บอกผ่านบอกบุญ เหมือนพระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าถ้าเราไม่เห็น เราไม่รู้ มันก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่ทำก็ได้ หรือเราคิดแต่ว่าเราเอาแค่ตัวรอดเราก็อาจจะไม่ทำ แต่ความจริงในสังคมมันเป็น เราเห็นพี่น้องเราเดือดร้อนเราก็อยู่ไม่ได้ ตอนแรกผมไม่กล้าคิดนะคิดอยู่แต่ก็คิดว่าไม่กล้าทำเพราะทุกคนเดือดร้อน ก็ตัดสินใจในนาที หนึ่งว่า ยังไงต้องทำ เพราะว่าคนที่เดือดร้อนกว่าผมก็เดือดร้อนมากนะฮะไม่มีงาน2 ปีละไม่มีรายได้เลย แต่มองมาที่เจ้าหน้าที่ ผมก็ว่าคนที่ติดเชื้อก็เดือดร้อนแล้วนะแต่ผมมองมาที่เจ้าหน้าที่ที่ผมได้รู้จักเนี่ย เขาก็ลำบากกว่าเพราะเขาต้องมาดูแล คนที่เป็นที่ติด แล้วก็ไม่พอทุกอย่างไม่พอ อุปกรณ์เอ่ยอะไรเอ่ยไม่พอบุคลากรก็ไม่พอเพราะจำนวนคนติดเชื้อมันมากกว่า ฉะนั้นนึกบอกว่าเมื่อเช้าก็ตื่นขึ้นมาก็คิดว่า ถ้าเราจะตายถ้าผมมาเนี่ยผมติดเชื้อโควิดตายเนี่ยเพราะมาช่วยพี่น้องมามีส่วนร่วม ก็ ช่างมันเถอะก็คิดอย่างนี้ ถ้าผมจะตายเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะผมก็คิดอย่างนั้นจริงนะ ผมก็เลยต้องทำนะครับฉะนั้น ผมคิดว่าเราเดือดร้อนแต่ผมมองแล้วพี่ๆหลายคนเจ้าหน้าที่บางคนติดไปติด ตัวเองดันไปติดตัวเองอีก ชิบหายแล้วเขายิ่งหนักกว่าเราอีกนี่หว่าเขายังสู้กันยังทำเพื่อพวกเราอะไรเงี้ยครับ ในสูงสุดผมก็มีพระอาจารย์ราวี จารุธมฺโมนะครับ วานนท์กุดมแล้วมีพระอาจารย์จรัญอย่างเงี้ยเป็นที่ปรึกษาเป็นที่เคารพ แล้วก็หลายครั้งที่จะทำกิจกรรมก็หารือท่านตลอดท่านก็ให้ความเมตตามาตลอดนะครับ วันนี้เป็นวันที่พวกเราก็ต้องสู้นะครับ ต้องสู้ ดูแลสุขภาพให้ดี วันพรุ่งนี้ต้องดี นะครับผมคิดอย่างนั้น หลายคนอาจจะท้อเพราะหลายเรื่อง ทุกเรื่องแหละเศรษฐกิจภาวะ ความเป็นอยู่เรื่องร้ายมันสุมกันมาหมดเลย แต่ว่าทุกคนต้องอยู่ ต้องสู้กับมัน นะครับ จิตใจถ้าเราจิตใจเข้มแข็ง ต้องผ่านไปได้ ถ้าเราอ่อนแอจิตใจเราไม่ไหว ร่างกายมันก็รับไม่ได้สู้ไม่ได้ ภาวะจิตใจมันเป็นตัวนำนะครับขอให้ทุกท่าน ผ่านไปให้ได้ว่าครั้งหนึ่ง พวกเราได้อยู่ในห้วงแบบนี้100 ปีพวกเราได้อยู่ในห้วงแบบวิกฤตนี้นะครับ มันจะเป็นความประทับใจ ในสิ่งที่บอกว่าเรายังมีน้ำใจให้กันนั่นแหละครับไม่ใช่ประทับใจว่าเป็นโรคนะ ประทับใจว่าเราทุกคน ไม่ทิ้งกันเอางี้เถอะ นะฮะเนาะ ลองเพลงให้ฟังท่อนหนึ่งนะก่อนที่จะรับพรนะฮะ เอาไหมพี่ติเอาปะ
เอาเอาเลย
เอาท่อนเดียวนะ
เอาสักสองท่อนก็ได้
เต็มเพลงเลยฮะ
เอาเพลงเลย
ก็ เอาเลยใช่ไหม
เอาเพลงฮิตที่จำได้
อันนี้ผู้พันสันติพี่ชายผมนะฮะอยู่ที่นี่ วันนี้ไป5ที่นะครับจากพระอาจารย์นะครับ
ไม่ให้ทหารคุย
อ๋อตัวแทนไหมครับพี่ติ
ไม่เป็นไรครับ
หรือจะให้ทาง
ให้คุณหมอให้หัวหน้ามวล
คุณหมอเนาะ ท่านหัวหน้า
กล่าวอะไรนิดนึง
ครับผม ขออนุญาตครับ
กล่าวขอบคุณทางอาจารย์
มันต้อง ไปไกลไม่ได้เอามาตรงนี้
ยิ้มว่าทางนี้ครับ
กล่าวขอบคุณคณะ
นั่นนะ
เชิญหมอพิทูลบ่ เชิญผอ
อ๋อผออดีตผอเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
หมอมา
อดีตผอครับ
เอามาบรรทูล
หมอบรรทูลเพิ่งเกษียณเมื่อ
ที่แล้วเห็นไหม ผอ. PI ต้องเอาชีวะไปล่อ
โอเค
เอาทางนี้พี่
เข้ามาใกล้ๆมา ให้มันเข้าไมค์ตัวนี้ด้วยจะได้ยินเสียงไปทั่ว
เข้าใหม่
ค่ะ
โลก
ทั่วโลกออกอากาศ
ค่ะ ค่ะ ในนามของโรงพยาบาลสนาม ทหารบกนะคะ แล้วก็ โรงพยาบาลกันทรลักษ์ที่เป็นแม่ข่ายนะคะ ต้องขอกล่าว ความในใจนิดนึงนะคะว่าซาบซึ้งใจนะคะที่ ทีม เราไม่ได้เดียวดายนะคะ เราเห็นคนไข้เนาะที่เจ็บป่วยนะคะเราก็รู้สึกทุกข์อยู่แล้วนะคะ ในจุดนี้นะคะ แล้วเรา มาทำงานในส่วนของโรงพยาบาลสนามถามว่าเรากลัวไหม นะคะเราก็กลัวนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวเพราะว่าเราก็มีครอบครัว มีลูก มีสามีนะคะมีคนที่อยู่ข้างหลังเราแต่ว่า เราก็เข้าใจว่ามันเป็นโรคที่มันอุบัติขึ้นมาใหม่เราต้องช่วยกันควบคุมนะคะ นะ100 ปีมีสักครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เราได้อยู่ในร่วมประวัติศาสตร์ตรงนั้นแค่นี้เราก็รู้สึกภูมิใจและวันนี้เราได้เห็นท่านพระอาจารย์ราวีนะคะที่ตัวดิฉันเองเคยไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดโนนกุดหล่มตั้งแต่สมัยท่านผู้อำนวยการคุณหมอวันชัยนะคะพาพวกเราไป แล้วก็ข้าราชการใหม่ทุกคนก็จะไปฝึกปฏิบัติที่วัดโนนกุดหล่มอยู่แล้วซึ่งเป็น วัดที่เราศรัทธาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็น พี่เสถียรทำมือนะคะที่เป็นคนศรีสะเกษบ้านเราเป็นศิลปิน ที่พวกเราชื่นชอบนะคะ โดยสายเลือดของพวกเราทุกๆคนมีความเป็นศิลปะมีศิลปะอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะพวกเรามีจิตวิญญาณนะคะของการ รับรู้ถึงความรู้สึกพวกนี้นะคะ ในครั้งนี้ก็ขอกล่าวขอบคุณด้วยใจจริงๆนะคะ จาก โรงพยาบาลกันทรลักษ์และโรงพยาบาลสนามทหารพรานนะคะรวมไปถึงโรงพยาบาลสนามวังชมพูนะคะสิ่งของที่ท่านนำมามอบในวันนี้เราจะใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุ กับโยมหมอเนาะโยมเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขทุกท่านแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหาร แล้วก็พี่น้องที่มาพักอยู่ตรงนี้ ผู้เจ็บไข้ได้ป่วย อาตมาภาพในนามของพระภิกษุ ทุกๆรูปในโลกนี้แหละ ถือว่าเราก็คือพี่คือน้องเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย วันนี้ได้มาเยี่ยมมาให้กำลังใจ ก็เท่าที่เราจะทำได้แต่ความปรารถนาดีที่เรามีให้กันนั้น มันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณหรอก ฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้สบายกายสบายใจด้วย และได้มีความสุขในการดำเนินชีวิต ให้มีกำลังใจว่าเราเป็นคนหนึ่งที่จะต้องกลับไปดูแลครอบครัวเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยาลูกๆหลานๆคนในครอบครัวที่รอเราอยู่ เราจะต้องมีกำลังใจในการดำเนินชีวิต แล้วเราจะต้องกลับไปเป็นเสาหลักไปเป็นกำลังให้กับครอบครัวของเราให้จงได้ นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะ อะไรที่ผ่านมาในชีวิตมันจะผิดมันจะถูกมันจะดีไม่ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องอดีตไป แต่จากนี้เป็นต้นไปเราจะทำตัวให้เป็นคนที่มีประโยชน์ เป็นคนที่มีค่าของสังคม เราจะเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาดูแลประเทศไทย ดูแลโลกใบนี้เนี่ยให้มันมีสันติสุขมีสันติภาพมีความร่มเย็นจนไปด้วยมือของเรา ฉะนั้นวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาขออนุโมทนาสาธุ กับท่านทั้งหลายทั้งเจ้าหน้าที่ทหารพรานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลโรงพยาบาลกันทรลักษ์ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้คณะเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ทีมงานผู้มาให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เสถียรทำมือพร้อมครอบครัว พี่น้องทุกๆคนและผู้มาพักอยู่ตรงนี้ก็ขอให้ได้มีความ สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ